น้องๆอย่าคุยนานนะ พี่รออยู่อ่ะ โอ้โห นานแล้วเนี่ย วรวนาราม วัดไผ่เขียวกรุงเทพมหานคร ถ้ำนาคา นี่ กรุงเทพมหานครก็มีถ้ำพญานาคนะ เผื่อใครยังไม่รู้นะครับ ถ้ำพญานาคกรุงเทพมหานคร วัดไผ่เขียว มีบันไดขึ้นมาข้างบนนะครับ บันไดขึ้นมาข้างบน ที่เป็นภาพวิวทั้งหมดของวัดนะครับ จะรู้สึกยังไงกับการมาวัดในครั้งนี้ครับ นี่คือตู้เสี่ยงเซียมซีนะครับ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเขย่าแล้วทุกคน ไม่ต้องนั่งถือกระบอกไม้เขย่ากองแรงกองแรงแล้วนะ เป็นแบบนี้แล้วนะครับ นี่ฮะหยอดแบงค์เข้าไปอย่างนี้เลย อันนี้71นะ ไม่ต้องเขย่าไม้แล้ว ถ้าเป็นวัดตาม บ้านนอกแถวบ้านผมนะ จะเขย่ากระบอกอยู่นะแต่พอได้เลขอะไรเราก็จะมาดึงไปได้เลยเป็นใบไปอ่านในรถ อันนี้ก็แบบนี้เลยนะ อ่านนี่เลย เท่ไหมไฮเทคไหม โคมไฟสวยมากเลย ตู้จัดแสดงซากปลาทุกคน ตู้จัดแสดงซากปลาปูกลายเป็นหินหมดแล้ว นี่ ซากฟอสซิลปลาน้ำจืด15 ล้านปี เห็นไม่ได้เลยครับ ตู้เสี่ยงเซียมซี โอ้โหดูตู้นี้เข้าไป ไม่ต้องเขย่าไอ้เมื่อย21นี่เลยนี่ เป็นใบแบบนี้นี่ถูกต้อง1ใบ21จัดไป โอ้ย เครื่องลายครามโบราณ ตู้จัดแสดงไหโบราณ บ๊ายบาย